ตอนนี้เราอยู่กันใน The Henry Stickmin นะ เดี๋ยวพวกเราจะไปหนีออกจากคุกเพราะพวกเราไปแอบเข้าไปในธนาคารมา เอาละผมจะเอาภาษาอังกฤษนะ เริ่มเลย นี่มันฉากจบนี่ เยอะมากเลยอะ โอเค ผมต้องให้ได้ทุกฉากจบ ไปลุยกันเลย ไปลุยกันเลย นายได้ออกแล้ว นายได้ออกแล้ว เย้ ล้อเล่น โถเอ้ย มีของมาให้นาย พวกเรา โอเค กินให้สนุกนะ ใช่ไหมเราตรวจดีแล้ว เออ ใช่ใช่เราตรวจดี เออ ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว ไปกันเถอะ ไปกินน้ำชากัน โอเค เค้กเหรอ อะไร เอ๊ะ อะไร ผมว่า เอา RPG จัดการเลย อู้ ให้ตายแน่ นานาสับของอยู่อะไรนะ อู้ แตกหนึ่ง เอา อันนี้ก็ได้ เอ๊ะเราต้องหนีให้ได้ มา เย้สู้ความเวิร์กเอ๊ะ นี่ เอาไว้ จัดการ โอ้ย ข้างหลัง เรียบร้อย โอ้ไม่ เฮ้ยแล้วมันนักแหกคุกนี่ เข้าไปแล้วอุ้ย ผมว่าเก้าอี้ดีกว่า ดูเหมือนระเบิดจะไม่น่าไว้ใจยังไงก็ไม่รู้ โอ้ยลองไปขอก็ได้ อุ้ยไปขอได้ผล เย้ โอ้โหยังมีของให้เลือกอีกเหรอ ลองนี้ ผมไม่รู้ว่าจะได้ไหม ไม่ได้ด้วย ลงมา เย้ ได้หนึ่งฉากจบแล้ว โอ้เย่โอ้เย่ โอ้เย่ ไปหนึ่งฉากจบ บอกว่ามันมีสามฉากจบอะไรสักอย่าง เย่ ไปลุยกันเลย ผมว่าเอา teleport น่าจะไม่แน่ไว้ใจนะ ผมว่าเอานี้ดีกว่า นี่ ลืมเลย เอ้ยเดี๋ยวทำไมทุกอย่างหยุดอะ ทำไมทุกอย่างหยุดวะ ทำไมเสียงดูแปลกๆว้าวเรา ทำอะไรได้วันเนี้ย อี โยนทิ้งแม่ง ยำยำยำ เย่ออกมาแล้ว โถ่เอ้ย เอาอื่นก็ได้เว้ย บอทไม่น่าไว้ใจ เอาโทรศัพท์ก็แล้วกัน โทรไปหาทนายณห้องศาล ที่4ผมไม่พูดนะ โอเคครับผมแน่นครับอยู่ในอะไรนี่แหละถุงเงินครับ ใช่แล้วใช่แล้วถุงเงิน อะไรประมาณนั้นไม่ใช่ เขาติดอยู่ในนั้น
In order to break into the bank.
จริง
Is that correct?
ไอ้นั่นหลอก นายมีหลักฐานอะไรมา
Is it really that obvious?
ฉันมีสิ
I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag.
จริง หมายความว่าอะไรเปลือกของ henry Stickmin
Isn't this evidence already?
ตอบมาเลย โอเคน่าจะเป็นเรื่องของเงินนั่นแหละ ตอบได้แล้ว ตอบอะไรเหรอ เขาบอกว่าเขาติดอยู่ในถุงเงินแล้วถุงมันรัดแน่นตึงข้างนอกแปลว่าเขานั่นแหละเป็นคนจับตัว ฮะ เขาทำเอง จริงเหรอ จริงครับ ฮะ เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ นายนะ คุณทำ เขาขังไว้ฮะ ดูจากภาพในกล้องวงจรปิดแล้ว
While it was in the bag, he was unconscious.
นี่แหละเขา เป็นคนลักพาตัว เขานั่นแหละเป็นคนลักพาตัว
Knowing he'd drive by on the way back to the
จริงไหมล่ะ
witness and his partner
ถ้าจริงก็ตอบมาซะ
parked the bag
ถ้าไม่จริงก็ ฮะหมายความว่าอะไร แปลว่าพวกเขาลักพาตัว henry Stickmin ครับ
The witness knew it'd take a long time
จริงนะผมไม่
But unfortunately for the witness,
จริงไหมดูจากภาพวงจรปิดแล้วเขาพยายามกระเสือกกระสนออกมา
But everything is over.
เขาอะไรเป็นคนลักพาตัวไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ เอาล่ะศาลได้ฟังความคิดเห็นของทุกคนแล้ว สำหรับคุณ henry stickman
Henry Stickmin.
ไม่มีความผิด ออกมาแล้ว เย่ ได้เวลาปล้นต่อ โอ้เย่ โอ้เย่โอ้เย่ โอ้เย่ เอาละเขาบอกว่าเลยยิงชักจบไอเนี่ย ไว้นี่แหละ teleporter มันน่ากลัว มันเชื่อใจไม่ได้ เอ๊ะ โอ๊ย ผมว่าอันนี้ดีกว่า ใช่ยังไงวะ เอาเลย อยู่ เย้ เย้แล้วเดี๋ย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 วไม่ใช่แล้ว มันเป็นชะเลงนี่แหละ เอาลงไป อะ เออนี่มันเฮนรี่นี่ จัดการมัน เฮ้ยหนีหนีหนี เรื่องนี่เดี๋ยวรอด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  หนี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  เออเออ โอ้ ทำไมเสียงยังมาอีก สงสัยบั๊กแน่ๆเลยครับ เอ๊ะ เออ เออเออ เออผมไม่กล้าแล้วครับเอ้ยสวัสดีมีอะไรเหรอ อย่าลืมนี่แหละกลัวแล้ว หลอกตำรวจได้ง่ายจริงๆ ทำไมเหลือแต่แขน โอเคครับก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ The Henry Stickman ตอนติดคุก ยังไงก็ขออภัยกับบั๊กด้วยนะครับขอบคุณครับ